สามบุรุษผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลก ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีสาธารณรัฐรัสเซีย ผู้บังคับการเรือดำน้ำขีปนาวุธนิวเคลียร์ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องของคนบ้าที่บ้าดูหนัง บอกไว้นะครับ คลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของหนังทั้งหมด หากไม่อยากถูก spoil ปิดคลิปได้ และหากคลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงหรือคำไม่สุภาพ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า Crimson Tide ลึกทมิฬ ยี่สิบ ตุลาคม จากรายงานข่าว รัสเซียมีปัญหาภายในประเทศ ทางอเมริกาได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือ วลาดิเมียร์ เลสแตงโก ผู้ต่อต้านอเมริกา ประณามรัฐบาลรัสเซียที่ปล่อยให้อเมริกาเข้าแทรกแซง จึงก่อกบฏ และยึดฐานทัพรัสเซียที่มีหัวรบนิวเคลียร์ ขอแนะนำ คนซ้ายพระเอกเรา ฮันเตอร์ และเพื่อนพระเอก อารากอนแห่งอาราธอน ผิดเรื่อง เพื่อนพระเอกชื่อเล็บ พวกเขาทั้งคู่กำลังอยู่ในงานวันเกิดของลูกสาวฮันเตอร์ ฮันเตอร์ไปหยิบของในครัวและได้เห็นข่าวที่ฝ่ายกบฏรัสเซียขู่จะยิงนิวเคลียร์ และเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ตัดมาที่ฐานทัพ ฮันเตอร์เป็นทหารระดับสูงถูกเรียกตัวมาเพื่อพบลุงตุ พบผู้การแลมตี้ ส่วนที่ยืนอยู่ข้างๆคือต้นหนเรือ ชื่อว่าลิฟ ผู้การแลมตี้เป็นกัปตันเรือดำน้ำบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ที่ชื่อว่าอลาบามา ผู้การแลมตี้มักพาหมาสุดรักไปด้วยทุกที่ และต้องการต้นเรือคนใหม่ เออ ต้นเรือเนี่ยก็คือรองกัปตันนะครับ ฮันเตอร์เป็นอันดับหนึ่งในโผ
โถมันสั้นนะ
ดูเหมือนแลมตี้จะถูกใจฮันเตอร์ ในที่ประชุมสรุปได้คร่าวๆ เลสแตงโกยึดฐานทัพที่มีหัวรบนิวเคลียร์ และในนั้นมีนิวเคลียร์ สองร้อยห้าสิบ ลูก แต่ดันไม่มีรหัสปล่อยจรวด ปัญหาคือถ้าเลสแตงโกถอดรหัสได้ เลสแตงโกจะสามารถปล่อยจรวดนิวเคลียร์มาถึงวอชิงตัน สิ่งที่อเมริกาต้องทำคือส่งเรือดำน้ำบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ไปลาดตระเวนบริเวณชายฝั่งของรัสเซีย หากมีข่าวกรองเรื่องการปล่อยนิวเคลียร์ของเลสแตงโก เรือดำน้ำที่ได้รับคำสั่งจะดำเนินการปล่อยนิวเคลียร์สู่ฐานทัพนิวเคลียร์ที่เลสแตงโกยึดไว้ทันที ขอแนะนำบ๊อบฝ่ายพลา บิลลี่ฝ่ายยุทธการ เดลิกฝ่ายไหนไม่รู้ ลอยฝ่ายสื่อสาร ส่วนเล็บเป็นฝ่ายอาวุธนะครับ ทั้งหมดขึ้นรถขนส่ง ระหว่างที่เหล่านายทหารระดับสูงนั่งรอ พวกนายทหารระดับล่างก็ขึ้นรถมา แล้วก็มานั่งข้างๆ บ๊อบถามเป็นไงมั่ง นายทหารไซส์ใหญ่ก็เลยพูดกับบ๊อบแบบว่า
มาดีขอบใจ
พูดครับกับพวกทุกครั้งที่ว่าทำยืนระวังตรงอยู่อย่างนั้น
เฮ้ย
บ๊อบก็เลยตั้งให้วิดพื้นแม่งเลย ก่อนไปฮันเตอร์บอกลาคนในครอบครัว ต่อหน้าเรือดำน้ำอลาบามา กัปตันแลมซี่พูดปลุกใจนายทหาร หลังให้กำลังใจก็ถึงเวลาขึ้นเรือ ก่อนที่เรือจะได้ลงใต้น้ำ แลมตี้คุยกับฮันเตอร์เรื่องทิวทัศน์ เพราะหลังจากนี้ หกสิบห้า วันจะไม่ได้ขึ้นผิวน้ำอีกเลย แลมตี้ดูจะถูกใจฮันเตอร์ที่เป็นผู้ฟังที่ดีไม่ช่างจ้อเหมือนคนอื่น และเรืออลาบามาก็ดำลง เริ่มภารกิจเฝ้าระวัง วันแรก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม มหาสมุทรแปซิฟิก เจ้าหน้าที่ระดับสูงร่วมโต๊ะกันคุยเรื่องเลดแชงโก และพูดประเด็นเรื่องที่ประเทศอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่ทิ้งระเบิดปรมาณู แลมตี้ถามฮันเตอร์ว่าผิดไหมที่อเมริกาทิ้งระเบิดญี่ปุ่น ฮันเตอร์ตอบ ถ้าผมคิดแบบนั้น ผมคงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ แลมตี้ดูเหมือนจะอ่านฮันเตอร์ออกว่าเป็นคนแบบไหน ฮันเตอร์เป็นคนจุกจิก ต่างกับแลมตี้ที่เป็นคนง่ายๆ กับแลมตี้แค่ต้องรู้ว่าจะกดระเบิดเมื่อไหร่ แต่กับฮันเตอร์ต้องรู้ว่าทำไม และสงครามคำคมก็เริ่มขึ้น สงครามคือการยืดเยื้อทางการเมืองในความหมายอื่น จุดประสงค์ของสงครามคือการรับใช้การเมือง แต่โดยธรรมชาติของสงครามมันรับใช้ตัวมันเอง คนที่ชนะสงครามคือคนที่แยกตัวออกจากการเมือง และคอยจ้องทำลายศัตรู ศัตรูที่แท้จริงไม่สามารถทำลายได้ และศัตรูที่แท้จริงคือตัวสงครามเอง แม่สงครามคำคม วันที่สาม ยี่สิบสาม ตุลาคม มีเหตุฉุกเฉินไฟไหม้ห้องครัว ฮันเตอร์ที่กำลังวิ่งออกกำลังกาย จึงรีบไปที่ห้องครัวเพื่อดับไฟ เมื่อควบคุมไฟได้ ก็ออกคำสั่งเฝ้าระวัง แต่แลมตี้ใช้โอกาสที่วุ่นวายนี้ เริ่มทำการทดสอบระบบยิงขีปนาวุธ ฮันเตอร์ถึงกับเหวอ การทดสอบระบบยิงขีปนาวุธเป็นการฝึกนะครับ โดยการเริ่มจากการรับคำสั่ง ตรวจสอบคำสั่ง และรับรองคำสั่งโดยลอย ซึ่งเป็นการรับรองคำสั่งขั้นแรก ขั้นต่อไปคือการที่ต้นเรือหรือฮันเตอร์จะมายืนยันคำสั่ง ฮันเตอร์รีบมาที่ห้องควบคุมพร้อมชุดดับเพลิง และรับรองคำสั่ง ขั้นที่สองคือการนำรหัสจากตู้เซฟมาเพื่อรับรองคำสั่งกับกัปตัน หากที่เก็บรหัส หากรหัสที่อยู่ในตู้เซฟตรงกับรหัสคำสั่งจากภาคพื้นดิน คำสั่งถือเป็นอันถูกต้อง ที่ทำแบบนี้เพื่อป้องกันการส่งคำสั่งปลอมจากฝ่ายศัตรู ต้นเรือจะกล่าวรับรองคำสั่ง กุญแจปลดขีปนาวุธจะถูกส่งให้กัปตัน กัปตันเริ่มประกาศการซ้อม การใช้ขีปนาวุธ ต้นเรือยืนยันคำสั่ง หลังจากย้ำเสร็จ ฮันเตอร์หันไปหาแลมตี้แล้วแจ้งเรื่องห้องครัวยังอันตราย แลมตี้ตัดบท อย่าพึ่ง และเริ่มดำเนินการซ้อมต่อ การขัดจังหวะการซ้อมของฮันเตอร์ดูเหมือนแลมตี้จะไม่ถูกใจ เล็บเริ่มประมาณเวลาพร้อมยิง สิบสี่ นาที ห้องพยาบาลแจ้งมาที่ห้องควบคุมว่ามีทหารต้องทำ ซี พี อาร์ จากเหตุไฟไหม้หนึ่งนาย แลมตี้จึงหยุดการซ้อมและรีบมาที่ห้องพยาบาล แต่ทหารนายนั้นก็เสียชีวิตแล้ว แลมตี้กับฮันเตอร์มาคุยกันที่ห้อง แลมตี้ถามความเห็นฮันเตอร์เรื่องซ้อมรบว่าผิดหรือไม่ ฮันเตอร์เห็นว่าไม่ผิด แต่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อน แลมตี้สวน นี่คือเวลาที่เหมาะสมจะซ้อม ความวุ่นวายไม่ใช่สิ่งควรกลัว แต่เป็นสิ่งที่ควรฉวยโอกาส แล้วก็บอกว่าที่ทำไปไม่ได้สนุกกับมัน ฮันเตอร์ไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ก็ยังยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการซ้อมรบนี้ แลมตี้เข้าใจเหตุผลของฮันเตอร์ แต่ก็ขอฮันเตอร์หากมีอะไรให้พูดกันตามลำพัง เราจะไม่คัดค้านการกระทำของอีกฝ่ายต่อหน้าลูกเรือ หรือแปลว่าลูกเรือจะได้ยินเสียงฮันเตอร์ต่อจากเสียงแลมตี้อย่างไม่ลังเลใจ หลังคุยจบฮันเตอร์จะออกจากห้อง แลมตี้พูดทิ้งท้าย ที่ทหารตายก็เพราะน้ำหนักสามร้อยปอนด์ของเขาที่ฆ่าเขาไม่ใช่ไฟ ฮันเตอร์คุยกับเล็บเรื่องนิสัยของแรมซี่ แรมซี่เป็นคนใจแข็ง มีแต่กองทัพเรือกับหมาที่สำคัญ ระวังตัวเอาไว้ เอาใจแรมซี่หน่อย ให้แรมซี่ค่อยๆรู้จักฮันเตอร์ วันที่หก ยี่สิบหก ตุลาคม หกโมงสามสิบเอ็ด หกโมงเช้านะครับ มีคำสั่งฉุกเฉินเข้ามา ฮันเตอร์ได้รับหน้าที่สรุปคำสั่งในที่ประชุม ข้อสรุปก็คือเลชเชนโกประกาศหากมีการจู่โจมจากทหารไม่ว่าฝ่ายใด เลชเชนโกจะเปิดฉากยิงนิวเคลียร์มาที่ญี่ปุ่นและอเมริกาทันที แต่รัสเซียยังยืนยันว่าเลชเชนโกไม่มีรหัสปล่อยจรวด แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าเลชเชนโกจะแก้รหัสไม่ได้ จึงมีคำสั่งจัดตั้งระบบป้องกันสาม และระบบนี้เคยสั่งเมื่อไม่นานมานี้เอง เมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้ว แรมซี่รับช่วงต่อและอธิบายลำดับขั้นตอนการปฏิบัติ หากดาวเทียมตรวจพบว่านิวเคลียร์ถูกเติมเชื้อเพลิง นั่นหมายความว่าเลชเชนโกจะสามารถปล่อยนิวเคลียร์ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง เมื่อนั้นเรืออลาบามาจะทำการตัดไฟแต่ต้นลม เปิดฉากยิงนิวเคลียร์ทันที วันที่ สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกโมงเย็น มีการชกต่อยกันของทหาร ฮันเตอร์เห็นจึงไปถาม นายทหารนายเนี้ยชื่อว่าเบเวดดี้ ทะเลาะกันในเรื่องใครเขียนเรื่อง Silver Surfer ได้ดีที่สุด เบเวดดี้บอกเคอร์บี้เขียนดีที่สุด และเบนนี่ฟิลที่เคยเขียนเรื่องโมเบียสมาเขียนเรื่อง Silver Surfer เขียนได้ห่วย ทำให้นายทหารที่เป็นแฟนโมเบียสไม่พอใจ ก็เลยชกกัน เบเวดดี้มียศสูงกว่านายทหารอีกคน ทำให้ฮันเตอร์ไม่พอใจ ฮันเตอร์ก็เลยสวดไปหนึ่งยก
คุณต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ถึงแม้ใครๆจะรู้ว่าการ์ตูน Silver Surfer ของเคอร์บี้นั่นสิถึงจะของแท้แน่นอน ผมพูดถูกหรือผิด ถูกครับผม
สวดยังไงได้ใจไปเต็มๆ ฮันเตอร์คุยกับแรมตี้เรื่องการซ้อมยิงนิวเคลียร์ แรมตี้ไม่พอใจที่ผลออกมาใช้เวลาเกินกว่าที่กำหนด เขาอยากให้ใช้เวลาแค่ห้านาที ฮันเตอร์เลยขอให้แรมตี้ช่วยสร้างกำลังใจ แรมตี้ก็เลยจัดให้
ลูกเรือท่านใดไม่สามารถทนต่อสถานการณ์ขอให้สละเรือไป เดี๋ยวนี้
ดูมัน วันที่ สิบสอง หนึ่งพฤศจิกายน คลื่นโซน่าจับบางอย่างได้ และสงสัยจะเป็นเรือดำน้ำของรัสเซีย แรมตี้สั่งสภาวะฉุกเฉิน เตรียมพร้อมอาวุธ และให้ทำการดำลงหลบโซน่าของเรือดำน้ำข้าศึก ในเวลาเดียวกันคำสั่งปฏิบัติการฉุกเฉิน แจ้งการเติมเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ของกองทัพเลชเชนโกถูกส่งมา นิวเคลียร์ของเลชเชนโกพร้อมจะยิงในอีก หกสิบ นาที การรับรองคำสั่งจึงเริ่มต้นขึ้น เปิดเซฟ หยิบที่เก็บรหัส หัก ยืนยันรหัส ตรงกับคำสั่งที่ถูกส่งมา กุญแจถูกส่งให้แรมซี่ แรมซี่ประกาศการยิงนิวเคลียร์ของเรืออลาบามาได้รับการอนุมัติแล้ว หน่วยสื่อสารแจ้งห้องควบคุม การสื่อสารถูกตัดขาดเนื่องจากเรืออยู่ในความลึกที่มากเกินไป แรมซี่อนุญาตให้ปล่อยสายอากาศขึ้นสู่ผิวน้ำ ฝ่ายโซน่าแจ้งห้องควบคุม สามารถระบุเรือดำน้ำดังกล่าวได้แล้ว เป็นเรืออากูล่าชั้นล่าสังหาร ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในเรือที่เลชเชนโกยึดไป อยู่ใกล้มาก แต่ไม่รู้ว่าเห็นอลาบามาหรือเปล่า แลมตี้สั่งให้เคลื่อนที่ให้เงียบที่สุด เรืออลาบามายังคงดำลงเพื่อหลบโซน่าของเรือศัตรู เล็บแจ้งอาวุธพร้อมยิงภายใน สิบเอ็ด นาที ฝ่ายสื่อสารได้รับสัญญาณคำสั่งปฏิบัติการฉุกเฉินอีกครั้ง แต่ไม่ครบถ้วนจึงไม่รู้คำสั่งเพราะเรืออยู่ในความลึกที่มากเกินไป ฮันเตอร์เสนอให้แลมตี้นำเรือขึ้นเพื่อรับข่าวสารให้ครบ แลมตี้ไม่ฟังคำขอของฮันเตอร์ และมีคำสั่งหากเรือขึ้นสู่ความลึกระดับยิง ก็จะเริ่มดำเนินการการปล่อยนิวเคลียร์ แล้วถอยทันที แลมตี้ไม่คิดจะทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายต่อเรือ ฮันเตอร์จึงขอให้ปล่อยทุ่นเสาอากาศเพื่อรับข้อมูลให้ครบถ้วน แลมตี้อนุญาต แลมตี้แอบมองฮันเตอร์จากด้านหลังอย่างไม่พอใจ และฮันเตอร์เองก็หันกลับมามองแลมตี้ยังไม่เห็นด้วย ที่จะยิงนิวเคลียร์โดยไม่ทราบคำสั่งล่าสุดเช่นกัน แต่พอการปล่อยทุ่นเสาอากาศทำให้เกิดเสียงในน้ำ เรือดำน้ำของศัตรูจึงรู้พิกัดของเรืออลาบามา ช่องส่งตอร์ปิโดของเรือศัตรูเปิดออก และตอร์ปิโดสองลูกก็ถูกยิงมา แลมซี่รีบสั่งให้หักขวาเพื่อหลบ และปล่อยทุ่นล่อตอร์ปิโด มันได้ผล ตอร์ปิโดพลาดเป้า และดูเหมือนอลาบามาจะหลุดจากโซน่าของเรือศัตรูด้วย แลมซี่สั่งให้โซน่าตามหาเรือศัตรูต่อ เพราะเรือศัตรูก็คงยังตามหาอลาบามาอยู่ เล็บแจ้งอาวุธพร้อมยิงใน หก นาที ฮันเตอร์เดินมาที่หน่วยสื่อสารเพื่อตามคำสั่ง แต่คำสั่งก็ยังมาไม่ครบ เพราะสายอากาศถูกแรงระเบิดจนขาด ฮันเตอร์นำคำสั่งที่ไม่สมบูรณ์มาให้แลมตี้ แลมตี้ยังยืนยันจะยิงนิวเคลียร์ เพราะคิดว่าคำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งยิง ฮันเตอร์ยืนยันกับแลมตี้ว่าต้องได้ข่าวสารที่ถูกต้องก่อนยิง แลมตี้อธิบายว่าคำสั่งที่ถูกส่งมานั้นอาจเป็นคำสั่งลวง และคำสั่งนั้นไม่มีใครรับรอง การยิงนิวเคลียร์ต้องดำเนินต่อไป ฮันเตอร์อ้างเรื่องที่ศูนย์บัญชาการรู้ว่าเรืออลาบามาอยู่จุดไหนจากดาวเทียม หากอลาบามาไม่ยิง เรือบรรทุกนิวเคลียร์ลำอื่นก็จะถูกสั่งให้ยิงแทน หน้าที่ของเราจะไม่ยิงจนกว่าจะยืนยันคำสั่งได้ แลมตี้จึงใช้เหตุผลที่เรือบรรทุกนิวเคลียร์ลำอื่นอาจถูกทำลายไปหมดแล้ว และยังยืนยันให้ทำตามคำสั่ง ฮันเตอร์กำลังจะแย้ง
ผู้การครับคือว่า
คุณฮันเตอร์ ผมตัดสินใจเลยนะผมเป็นผู้การเรือลำนี้ มึงหุบปากแข็งที่ไว้
แลมตี้ติดต่อไปที่หน่วยอาวุธ สั่งพิกัดการยิง หลังจากสั่งเสร็จ ฮันเตอร์รายงานอย่างเป็นทางการ ผมไม่เห็นชอบด้วย แลมตี้เริ่มยั่ว และปลดฮันเตอร์ออกจากตำแหน่ง ฮันเตอร์อ้างกฎระเบียบข้อบังคับ แลมตี้ไม่มีอำนาจที่จะปลดฮันเตอร์ออกจากตำแหน่ง การยิงนิวเคลียร์จะถูกยิงก็ต่อเมื่อกัปตันและต้นเรือเห็นชอบพร้อมกันเท่านั้น คำสั่งยิงของแลมตี้จะต้องถูกย้ำโดยตัวฮันเตอร์ หากแลมตี้ที่เป็นกัปตันเรือยืนยันคำสั่งยิงโดยที่ฮันเตอร์ที่เป็นต้นเรือไม่เห็นชอบด้วย ฮันเตอร์จะได้รับอำนาจตามกฎระเบียบที่มีสิทธิ์ปลดกัปตันออกจากตำแหน่ง แลมตี้สั่งให้ลิฟที่อยู่ในตำแหน่งต้นหนเรือมาจับฮันเตอร์ในข้อหากบฏ แม้ลิฟจะไม่อยากทำแต่ด้วยกฎระเบียบ ลิฟปฏิเสธคำสั่งไม่จับกุมฮันเตอร์ แลมตี้ยืนยันการยิงเพราะรอไม่ได้ ฮันเตอร์บอกให้แลมตี้ตรึกตรองให้ดี แลมตี้ยืนยันการยิง ฮันเตอร์จึงสั่งปลดแลมตี้ออกจากตำแหน่งกัปตัน และให้ลิฟพาแลมตี้ไปขังไว้ในห้องของแลมตี้เอง ลิฟดูไม่อยากทำ ลิฟสั่งให้นายทหารพาตัวแลมตี้ไปขังก่อนแลมตี้ไป แลมตี้ได้มอบกุญแจปลดขีปนาวุธให้ฮันเตอร์พร้อมคำพูด คุณยังอ่อนหัด ฮันเตอร์อนุญาตให้นายทหารที่ไม่เห็นด้วยถอนตัวออกจากหน้าที่ได้ แต่ไม่มีคนถอนตัว ฮันเตอร์ได้ประกาศถือติดการบังคับบัญชาและถอนการบังคับบัญชาของแลมตี้เนื่องจากผิดกฎ ฮันเตอร์ประกาศเลื่อนการยิงนิวเคลียร์ ในขณะที่เลชเชนโกจะสามารถปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ได้ภายใน สามสิบเก้า นาที ฮันเตอร์มาขอบคุณลิฟ แต่ลิฟเห็นว่ามันเป็นเรื่องห่วยแตก ลิฟไม่เห็นด้วยกับฮันเตอร์ แต่ที่ทำก็เพราะกฎ แค่ฮันเตอร์ทำถูกกฎเท่านั้น ลิฟไม่ได้คิดช่วย ฮันเตอร์สั่งให้หน่วยสื่อสารพยายามซ่อมเครื่องรับสัญญาณ แต่ลอยไม่พอใจ ยังไม่ทันได้ทำอะไร เรือดำน้ำรัสเซียก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กันมาก สงครามใต้สมุทรจึงเริ่มขึ้น เรือดำน้ำรัสเซียเปิดฉากยิงตอร์ปิโด ฮันเตอร์สั่งหลบตอร์ปิโดทันที ฮันเตอร์ให้ฝ่ายโซน่าแจ้งหากตอร์ปิโดอยู่ในระยะพันหลา เมื่อเข้าระยะ ฮันเตอร์สั่งปล่อยทุ่นล่อตอร์ปิโดออกไป ตอร์ปิโดของข้าศึกผ่านหัวเรือไป มันพลาดเป้า ฮันเตอร์สั่งตอบโต้เรือดำน้ำข้าศึกทันที ตอร์ปิโดของเรืออลาบามาพุ่งออกจากหัวเรือไปที่เป้าหมาย ตอร์ปิโดเข้าเป้าอย่างจัง นายทหารทุกคนดีใจ แต่ก็ไม่ได้นาน ก่อนที่ตอร์ปิโดจะถูกเป้าหมาย เป้าหมายเองก็ปล่อยตอร์ปิโดสวนกลับมาเช่นกัน ฮันเตอร์สั่งการปล่อยทุ่นล่ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูจะจบไม่สวย ตอร์ปิโดระเบิดใกล้เรือเกินไป จนเรือได้รับความเสียหาย ท้องเรือน้ำรั่ว นายทหารสามคนพยายามแก้ไข แต่ก็ไม่เป็นผล เครื่องยนต์หยุดทำงาน เรือจมลงสู่ห้วงลึกของมหาสมุทร หากเรือลงสู่ความลึก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ฟุต เรือจะถูกแรงดันน้ำบดขยี้ ลูกเรือเริ่มตกสู่ความสิ้นหวัง ใต้ท้องเรือ ลูกเรือทั้งสามคนยังพยายามหยุดความเสียหาย นายทหารที่อยู่เหนือทางลงใต้ท้องเรือ ได้รับคำสั่งจากฮันเตอร์ให้พยายามเรียกนายทหารทั้งสามคนออกมา แล้วดำเนินการปิดท้องเรือ แต่ทั้งสามคนไม่ยอมออกมา น้ำล้นทะลักสู่ตัวเรือ นายทหารที่อยู่เหนือทางลงใต้ท้องเรือรายงานเรื่องน้ำทะลักให้ฮันเตอร์ทราบ เพื่อรักษาเรือและชีวิตนายทหารทั้งเรือ ฮันเตอร์จำใจสั่งปิดตายใต้ท้องเรือทันที นายทหารคนหนึ่งถูกฝาท่อกระแทกหน้าจมลงสู่พื้น น้ำทะลักเข้ามาเร็วขึ้น นายทหารอีกสองคนต้านแรงน้ำที่ทะลักเข้ามาไม่ไหว นายทหารที่อยู่เหนือทางลงใต้ท้องเรือตะโกนเรียกเป็นครั้งสุดท้าย ทางลงใต้ท้องเรือถูกปิดลง ทหารทั้งสามคนจบชีวิต เครื่องยนต์เริ่มกลับมาออนไลน์อีกครั้ง เรือลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ ในความวุ่นวาย บ๊อบมาที่ห้องผู้การ ด่านายทหารที่เฝ้าแล้วก็เข้าไปพบแลมตี้ แลมตี้สั่งให้รวบรวมลูกเรือบางส่วนไปเอาอาวุธ แล้วดำเนินการยึดเรือ บ๊อบมาคุยกับเล็บ เพราะเล็บถือกุญแจตู้อาวุธไว้ ลอย บ๊อบ แดริก พยายามกล่อมเล็บให้เข้าร่วมเพื่อทำการยึดเรือ เล็บลังเลเพราะรู้ในสิ่งที่ฮันเตอร์อยากจะทำ การพยายามยืนยันคำสั่ง แต่พวกมากลากไป เว็บยอมทำตามแบบไม่เต็มใจ และเชงโก้จะสามารถปล่อยอาวุธได้ภายใน ยี่สิบสี่ นาที คลังอาวุธถูกเปิด อาวุธถูกแจกจ่ายให้ลูกเรือที่เกณฑ์มา ไฟฟ้ากลับมาทำงาน ฮันเตอร์ติดต่อไปที่ฝ่ายสื่อสารเพื่อถามความคืบหน้าเรื่องวิทยุสื่อสาร แต่ลอยไม่อยู่ ฮันเตอร์เริ่มได้กลิ่นแปลกๆ ที่แรกที่พวกบ๊อบไปคือห้องผู้การ หลังจากแลมตี้ออกมาได้ แลมตี้รีบไปที่ห้องควบคุม ขณะที่ฮันเตอร์มาที่โซน่าเพื่อหาเบลเวดดี้ มอบกุญแจเรือดำน้ำทั้งลำไว้ให้ เพราะมีจุดประสงค์บางอย่าง และแชงโก้สามารถปล่อยอาวุธได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด นาที ฮันเตอร์ไปที่ฝ่ายสื่อสาร และขอแนะนำวอตเลอร์ช่างสื่อสาร ฮันเตอร์ทำความเข้าใจกับวอตเลอร์เรื่องที่วอตเลอร์มีความสำคัญในเรื่องนี้ที่สุด เพราะหากวอตเลอร์ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับภาคพื้นดินได้ อาจทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ ฮันเตอร์กลับมาที่ห้องควบคุมพร้อมๆกับที่แลมตี้มาถึง แลมตี้ยึดอำนาจคืนจากฮันเตอร์ ฮันเตอร์มองหน้าเพื่อนรัก เล็บหลบตา แลมตี้สั่งให้ทหารจับฮันเตอร์และพวกไปขังในห้องอาหาร
ผู้การครับระบบขับเคลื่อนสู่สภาพเดิม น้ำที่เข้าเรือควบคุมได้ การติดต่อสื่อสารยังเสียอยู่ครับ
แลมตี้ประกาศดำเนินการยิงนิวเคลียร์ แลมตี้ยืนยันเป้าหมายการยิง ในห้องอาหาร ฮันเตอร์ยังยืนยันเรื่องที่ต้องยืนยันคำสั่ง เบลเวดี้มาที่ห้องอาหาร ตัดคนเฝ้าหน้าประตู และเปิดประตูด้วยกุญแจที่ฮันเตอร์ให้ ฮันเตอร์ให้เบลเวดี้ไปเอาชุดมาให้เปลี่ยนเพื่อพรางตัว เบลเวดี้ก็เลยไปเอาชุดมาพร้อมกับคน แลมตี้สั่งให้เรือไปอยู่ในความลึกที่ยิงได้ และแชงโก้จะสามารถปล่อยอาวุธได้ภายใน สิบสอง นาที ฝาโลงเก็บอาวุธนิวเคลียร์ถูกเปิดออกพร้อมๆกับที่พวกฮันเตอร์ไปเอาอาวุธ ฮันเตอร์ติดต่อไปที่เล็บขอร้องให้เล็บอย่าปล่อยนิวเคลียร์ เพราะเล็บเป็นคนเดียวที่มีรหัสเปิดกระเดื่องไกทุกอย่างขึ้นอยู่กับเล็บ แล้วก็วางสายไป แลมตี้ติดต่อมาหาเล็บให้เล็บปลดกระเดื่องไกแต่เล็บนิ่งเฉยไม่ตอบกลับ ทำให้แลมตี้ต้องเสียบกุญแจเปิดระบบยิงนิวเคลียร์ค้างไว้ และไปปลดกระเดื่องไกปล่อยนิวเคลียร์ที่อยู่ในห้องควบคุมเอง ทำให้สวนกับฮันเตอร์ที่เข้ามายึดห้องควบคุม แลมตี้เอาปืนจ่อหัวเล็บบังคับให้เล็บปลดกระเดื่องไกแต่เล็บไม่ยอม เล็บเป็นคนเดียวที่รู้รหัสปลดกระเดื่อง แลมตี้จึงเอาปืนจ่อหัวนายทหารอีกคน เล็บจึงยอมเปิดเซฟเก็บกระเดื่องไกเมื่อเปิดได้แลมตี้รีบหยิบกระเดื่องไกมาพร้อมยิง ตัดกลับมาที่ห้องควบคุม ฮันเตอร์รีบยึดห้องควบคุมและดึงกุญแจเปิดระบบออก ทำให้ระบบถูกปิดเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แลมตี้กดกระเดื่องไกนายทหารรายงานว่ากุญแจถูกถอดออกทำให้แลมตี้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แลมตี้รีบกลับมาที่ห้องควบคุมอีกครั้ง ฮันเตอร์ให้นำเรือขึ้นสู่ความลึกที่ติดต่อสื่อสารได้ ฮันเตอร์ติดต่อไปที่วอตเลอร์ให้ซ่อมวิทยุให้เสร็จเดี๋ยวนี้ และแชงโกจะสามารถปล่อยอาวุธได้ภายใน เก้า นาที เอ่อ เมื่อตะกี้นี้ สิบสอง นาที มาตอนนี้ เก้า นาที แค่ spoil ก็หมดเวลาแล้ว นี่แม่งเดินกันด้วยความเร็วแสงหรือไงฟ้า เรือมาถึงความลึกที่วิทยุรับได้ วอตเลอร์แจ้งได้รับคลื่นวิทยุ แต่สัญญาณสื่อสารก็ยังไม่ติด แลมตี้เดินเข้าห้องควบคุมมาแบบ มึงจะยิงก็ยิง ทำให้ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน แลมตี้ขอกุญแจคืนแต่ฮันเตอร์ไม่คืน แลมตี้จึงชกหน้าฮันเตอร์ไปทีหนึ่ง ฮันเตอร์หยิบกุญแจขึ้นมาคล้องคอ แลมตี้ก็เลยต่อยไปอีกครั้ง เลชแชงโก้จะสามารถปล่อยอาวุธได้ภายใน เจ็ด นาที วอตเลอร์ติดต่อเข้ามาที่ห้องควบคุมว่าใกล้จะติดต่อได้แล้ว แลมตี้จึงให้เวลาแค่ สาม นาที ฮันเตอร์กับแลมตี้จึงนั่งคุยกัน ดูเหมือนการพูดคุยกันครั้งนี้ แลมตี้คิดว่าตัวเองชนะ และยิ้มอย่างมีชัย เลชแชงโก้จะสามารถปล่อยอาวุธได้ภายใน สี่ นาที สัญญาณวิทยุเข้ามาทันเวลา ทั้งหมดเริ่มดำเนินการยืนยันคำสั่งอีกครั้ง
ถ้าคุณผิดก็สวดอ้อนวอนพระเจ้าเถอะ
ถ้าผมผิดเราก็เข้าสงคราม ได้สวดกันทั่วทั่วหน้า
เปิดเทปหยิบที่เก็บรหัสลอยเริ่มทำการรับรองข่าวสารยืนยันด้วยรหัสแลมตี้อ่านคำสั่งแบบเงียบๆแล้วมองหน้าฮันเตอร์ รหัสได้รับการยืนยันว่าถูกต้องฮันเตอร์เห็นชอบว่าถูกต้อง ในความเงียบแลมตี้ในฐานะกัปตันเริ่มประกาศคำสั่ง ยกเลิกการปล่อยขีปนาวุธ เรื่องทุกอย่างจบลงแล้ว การปล่อยนิวเคลียร์ถูกหยุด แลมตี้มองฮันเตอร์ด้วยความรู้สึกผิด คำสั่งต่อไปของแลมตี้คือให้ฮันเตอร์ช่วยดูแลต่อ แล้วก็เดินออกจากห้องควบคุมไป สองพฤศจิกายนสำนักข่าวได้รายงานถึงความพ่ายแพ้ของกบฏแลชชังโก รัฐบาลรัสเซียได้เข้าบุกทำลายฐานที่มั่นที่แลชชังโกยึดไว้จนแตก การเข้าปราบปรามในครั้งนี้ไม่บานปลาย และฐานนิวเคลียร์ที่แลชชังโกยึดไปก็กลับมาอยู่ในมือของรัฐบาลรัสเซีย ในศาลทหาร คณะกรรมการได้สอบสวนแลมตี้เพียงฝ่ายเดียวก่อนแล้ว โดยไม่สอบสวนฮันเตอร์ ฮันเตอร์ไม่พอใจ คณะกรรมการเลยสวน คุณมีปัญหาไหมล่ะ คณะกรรมการสอบสวนพูดย้ำต่อว่าเขารู้จักแลมตี้มาสามสิบปี ร่วมรบกันมา ถ้าแลมตี้จะโกหก นี่ก็จะเป็นครั้งแรก ในเรื่องนี้ความล้มเหลวเกิดจากนายทหารระดับสูงสองนายไม่ร่วมมือกันแก้ไข ทั้งแลมตี้และฮันเตอร์ต่างถูกและผิด อีกทั้งคณะกรรมการยังแจ้งเรื่องการยอมรับคำร้องของแลมตี้ที่จะขอเกษียณ และคำร้องอีกหนึ่งคำร้องที่แลมตี้ยื่นไป คือการให้ฮันเตอร์ขึ้นเป็นกัปตันเรือให้เร็วที่สุด ฮันเตอร์เดินตามแลมตี้ออกมาด้านนอก
ขอบคุณมากครับผม
คุณถูก ผมผิด คำทิ้งท้ายของแลมตี้ ฮันเตอร์ทำความเคารพแลมตี้ แลมตี้ทำความเคารพตอบ แล้วแลมตี้ก็เดินจากไป มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อำนาจการปล่อยนิวเคลียร์ไม่ขึ้นกับผู้บังคับการเรือดำน้ำอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพียงผู้เดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับ เข้าความเห็นเลย เรื่องนี้สนุกมาก ไม่มียิงกัน แต่ตื่นเต้นมากทุกช่วงเวลา <laughs> โดยเฉพาะการฉะฝีปากกันระหว่างแลมตี้กับฮันเตอร์นี่คือแบบว่าสุดๆ อยากให้ท่านผู้ชมหาหนังเรื่องนี้มาดูนะครับ คือมันตื่นเต้นจริงๆ เป็นความเห็นที่สั้นสุดๆ แต่มันสนุก ผมชอบมาก และถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบไม่ชอบหนังเรื่องนี้ยังไง ก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์บอกได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกันกด subscribe like share ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร รอชมได้ สวัสดีครับ ไปแล้ว